สวัสดีค่ะ เข้าใจผิดกันหมดแล้วเข้าใจผิดกันหมดแล้ว นะคะ คุณผู้ชมค่ะดิฉันมีอะไรจะมาบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวดิฉันจะไปไลฟ์สดกับเพจหมอลำไอดอล นะคะกับศึกการแข่งขันหมอลำอันยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยที่ต้องบอกว่าเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นการ live recap นะคะของทีมบอสบิ๊กค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่ง ตอนนี้ก็มีคอมเมนต์หลายๆคนนะคะพิมพ์มาบอกว่าดิฉันนอกใจสาวน้อยไปอยู่กับทีมบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วหรอ ดิฉันตอบยังไงดีล่ะ ดิฉันจะบอกกับทุกคนนะคะว่า ดิฉันยังรักลูกสาวฉันเหมือนเดิมดิฉันยังรักอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมขาหัวใจของดิฉันน่ะ มันก็มีหลายห้องใช่ไหม ทุกคน แล้วดิฉันก็โดนคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตกไปเต็มๆ พร้อมกันกับมีพี่ของ Workpoint ทักมาว่าพรุ่งนี้จะเรียนเชิญคุณกระติ๊บไป recap ทีมบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อย ทีนี้ดิฉันก็เลย ตอบตกลงไปนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะพรุ่งนี้เรามาร่วม recap กันนะคะสำหรับทีมบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะซึ่งพรุ่งนี้นะคะก็จะมีคุณนนท์อชิระค่ะน้องนนท์นะคะที่พวกเรารักสุดๆกันอยู่แล้วนะคะรวมไปถึงกับเพื่อนของดิฉันนะคะนั่นก็คือพาริอัง Channel นะคะที่เคย recap ชิงช้าสวรรค์ไปด้วยกัน และพรุ่งนี้ค่ะเรามาดูกันว่าขุมทรัพย์ของบอสบิ๊กนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมีใครที่น่าสนใจบ้างซึ่งต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมบอสบิ๊กนี่ ปังสุดๆอยู่แล้วแล้วก็แต่ละคนของทีมบอสบิ๊กก็คือที่สุดที่สุดจริงๆเหมือนกันนะคะซึ่งเราเคย recap ไปแล้วเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะใครที่อยากไปดูว่าใครแต่ละคนเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะชมในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็ต้องบอกค่ะว่า พรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันจริงๆจังๆกับพวกเขาเหล่านั้นแล้วที่จะตื่นเต้นมาก นะคะเราหมอลำไอดอลซีซั่น2ค่ะที่จะมาร่วมกันค่ะ recap ดิฉันก็เลยจะมาขอกำลังใจลูกเพจและทุกๆคนดิฉันพรุ่งนี้ 5 โมงถึง 1 ทุ่มไปช่วยกันปั่นวิวปั่นไลค์ปั่นยอดกันหน่อยดิฉันไม่เคยขออะไรจากทุกคนในช่องเลยเพราะฉะนั้นแวะเวียนไปให้กำลังใจกันนะคะตั้งแต่ 5 โมงเย็นค่ะ 17 นาฬิกาถึง 1 ทุ่ม นะคะสำหรับทีมบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่แล้วใครที่เชียร์บอสบิ๊กนะคะก็สามารถ ไปดูแล้วก็ไปช่วย support ทีมบอสบิ๊กกันนะคะหรือใครที่เป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งรัตนพรแล้วก็เป็นแฟนคลับที่สุด Official ก็สามารถค่ะเพราะเราคือวงการหมอลำด้วยกันค่ะทุกคน พรุ่งนี้นะคะใครเป็นแฟนคลับอุ๋งอิงและเป็นแฟนคลับกระติ๊บด้วยนะคะก็ตามค่ะดิฉันขออนุญาตส่งบัตรเชิญ เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะทั้งเพจหมอลำไอดอลค่ะแล้วก็ YouTube แฟนเพจหมอลำไอดอลนะคะทั้ง2ช่องทางเลยพรุ่งนี้จะเป็นการเริ่ม live recap ค่ะของทีมบอสบิ๊กนะคะวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม ก็จะมีน้องนนท์มาด้วยแล้วก็จะมีทีมบอสบิ๊กซึ่งก็ต้องบอกว่าทีมบอสบิ๊กเขาก็จึ้งกันทุกคนเนาะทีมบอสบิ๊กเนี่ยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 คนพรุ่งนี้จะได้พูดคุยกันค่ะ ซึ่งหล่อทุกคนเลยอ่ะแกฉันจะทำยังไงดีอ่ะ ดิฉันต้องคุมสติให้อยู่นะพรุ่งนี้ คือถ้าความหล่อของหัวหน้าทีมอะค่ะดิฉันให้ทั้งใจอยู่ละของ คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะดิฉันก็คือ รักโตเกียวมิวสิกมากเหมือนกันนะคะดิฉันก็ตกหลุมรักคุณไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า อีกหลายๆคนค่ะพรุ่งนี้คุณจะได้พบกับคุณน้องเจมส์ค่ะจักรพันธ์คุณแบมธนวัฒน์นะคะน้องแน็กวรุษคุณบอลซับ พละซับพลพละชัยค่ะน้องเซอร์ปอนค่ะคุณเบลสุธานนท์นะคะพี่ทอฟฟี่นะคะพี่ไมเคิล เดียน่าค่ะอันดาจินนี่และน้องหลัน ซึ่งผู้ชายพวกนี้8คนนะเธอยังไงค่ะทุกคนให้กำลังใจดิฉันด้วยนะคะพรุ่งนี้จะเป็นการ live recap กันพร้อมกันนะคะทั้งประเทศซึ่งทีมนี้เชื่อว่าเป็นทีมที่แฟนคลับเยอะมากๆอยู่ละแล้วก็มีผู้ติดตามแบบยังอุ่นหนาฝาคั่งมากๆเลยทีเดียวซึ่งดิฉันจะบอกกับทุกคนนะคะว่าดิฉันรักสาวน้อยไหม ตอบคำถามก่อน ดิฉันรักสาวน้อยมาก ดิฉันรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไหมดิฉันก็รักมาก แต่สิ่งที่ฉันรักที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันรักวงการหมอลำแล้วก็วงการศิลปะบันเทิงเนาะอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าใดๆแล้วมันเป็นหน้าที่ในการ recap นะคะไม่อยากให้ทุกคนกด unsubscribe กันนะคะให้ทุกคนเข้าใจกันนะตรงนี้ว่ามันเป็นหน้าที่ในการไป recap ไปดูว่าเฮ้ยแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเพื่อเราจะได้เป็นตัวกลางค่ะในการบอกต่อว่าเฮ้ยน้องคนนี้น่าสนใจคนนี้น่าสนใจนะคะเพื่อจะได้มี คนเก่งๆค่ะมีเยาวชนดีๆมี นักร้องดีๆค่ะมาประดับวงการหมอลำไทยในอนาคตซึ่ง พรุ่งนี้ล่ะเรามาดูเดี๋ยวจะ ไปช่วยคิด strategy ของทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะว่าจะทำอย่างไรถึงจะชนะในปีนี้และปีนี้ทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะเอาอะไรมาสู้นะคะดิฉันอยากจะ เป็นกำลังใจค่ะให้กับทุกๆคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะคะว่าพรุ่งนี้ยังไงก็ มาดูแล้วกันแล้วก็มาเชียร์น้องๆทุกคนทุกคนมีผู้ติดตามกันเยอะมากนะคะแล้วก็เราก็ส่งกำลังใจเชียร์มากๆเช่นกันนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งค่ะเริ่มต้นปีแล้วก็ศักราชนี้ได้อย่างแบบสุดยอดมากๆนะคะสำหรับหมอลำไอดอลซีซั่น2ค่ะซึ่ง พรุ่งนี้จะมีน้องนนท์อชิระด้วยดิฉันก็จะแบบ คือดิฉันก็ชอบน้องนนท์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะเขินน้องนนท์แหละเป็นตัวทุนเดิมแล้วเนาะพรุ่งนี้อาจจะพูดจาไม่รู้เรื่องบ้างอย่างก็ไม่ต้องวีนกันหรือไม่ต้องดราม่าอะไรกันนะก็เข้าไปช่วยกันคอมเมนต์ ไปช่วยกันปั่นวิวไปช่วยกันพูดคุยนะคะเพื่อให้เกิดสังคมแห่งความสร้างสรรค์ค่ะแล้วก็ช่วยทำให้การดูหมอลำไอดอลในปีนี้ค่ะซีซั่น2ของทุกคนสนุกมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีทีมที่ทุกคนเชียร์นะคะดิฉันก็ ยังคงรักบอสโจเหมือนเดิมนะคะบอสโจ หนูก็รักบอสโจเหมือนเดิมแล้วก็ฝากบอกแฟนคลับทุกคนว่าเนี่ยดิฉันไปเจอคอมเมนต์เนี่ยแล้วดิฉันนอยแดกเลยอะ ทุกคนพิมพ์ว่ามีคนพิมพ์ว่า เสียดายกระติ๊บเพจที่สุด Official แกทำข่าวน้องอุ๋งอิงทุกวันไปอยู่ทีมผู้ใหญ่บ้านซะละแต่ก็ยินดีด้วยครับ ดิฉันยังรักสาวน้อยเหมือนเดิมแต่แค่หัวใจฉันมีหลายห้องคุณเข้าใจดิฉันด้วยนะคะฝากทุกคนโปรดเข้าใจดิฉันด้วยดิฉันยังรักทุกคนเหมือนเดิม นะคะ โปรด please พรุ่งนี้มาช่วยดูด้วยนะคะแล้วก็มาช่วย support กันด้วยนะคะโอเคขอบคุณนะคะ see you เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ 5 โมงนะคะบ๊ายบาย